โอเคนะครับ เราก็กลับมากันอีกแล้วเนาะสำหรับเกม MINI World นะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เล่นก็หลายเดือนอยู่นะครับ ก็แมปนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นต่อนะ อืม อืม แล้วก็อืมอีกอืมหนึ่งนะครับ ก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วนะครับ แบบนี้ก็ยังอยู่นะ อืม ตัวเกมจะ ผมจะไม่ได้เข้าเกมนานมากแล้วก็จริงนะครับ ตัวเกมก็ไม่รีแมปเนาะ มันก็บันทึกไว้ให้นะครับ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีอะ โอ๊ย อ้าว เอ้า สวยละ อ๋อ นี่นี่ ไม่นะ โอเค ขึ้นสิ โอ้ อย่างนี้แหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เอาชีวิตรอดต่อนะ เชิบ มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม้มันก็ ไม่ตกลงมาที่ตัวเหมือนเดิมนะ กระเด็นกระดอนไปทั่วนะครับ อืม เชิบ เชิบ เฮ้ย โอเค เจอไก่ เจอไกล โอเค เจออีกแล้วนะจ๊ะ ผมก็จะไม่เลี้ยงนะครับ ก็คือ จะเอามาทำอาหาร นะ อืม ดูแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นี่ เกมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย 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 ผมอยากรู้อะเวลาถ้าเราตีดังโงะตายมันจะให้อะไรเนาะ อ๋อ โอเค จะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ เอาอะ เอาอะ รู้สึกว่าจะมี โอเคเรียบร้อยนะครับ มันฆ่าแกะ เราก็ต้องฆ่ามัน นะ ได้ยินว่าตัวเกมอัปเดตมาใหม่เนาะ ที่จริงก็อัปเดตมานานแล้วล่ะในเรื่องของ เอ่อมีระบบผู้ช่วยใช่ไหมระบบ เอ ไอ นะครับ หรือว่าระบบบอทนั่นแหละมีเอ่อคนทำงานให้เราใช่ไหมอืม ก็ ไม่รู้นะว่าต้องทำไง อันนี้ก็เข้ามาเล่นสัก พักหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกสักหน่อย ก็จะ ปิดคอมแล้วนะครับ อันนี้ก็เข้ามาเล่นแป๊บหนึ่ง เนาะ ถามว่าถ้าน้องๆคนไหนนะครับ ถามว่า พี่ยังจะเล่นต่ออยู่ไหม ผมก็ตอบเลยนะครับว่ายังเล่นอยู่เนาะ แต่อาจจะ ไม่ได้บ่อยนะครับ ไม่ได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะ โอเค ตรงนี้เป็นหน้าผาหมดเลยอะ เอ่อ ลงได้ไหม ชึบชึบชึบ โอ้ย ไปสิครับ หายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เย็นแล้ว กลับบ้าน เอิบ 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 อืม แถวบ้านนี่ก็มีแต่หน้าผาเนาะ เนี่ยผมรำคาญไอ้แมงมุมพวกเนี้ย อยากจะฆ่ามัน ลงมาสิครับ ก็มาสิครับ อุ้ย เอาไปละ กว่าจะได้หนึ่งดาวนะ <laughs> เฮ้ย โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ เมาส์มันรวน เมาส์มันหันเอง มันก็ยังขายเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ อืม หนึ่งดาวแลกรองเท้าเก็บไว้เกิดดีกว่าเนาะ อืม อืม โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เช้าแล้ว ไม่ค่อยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ ที่พูดนี่คือบ้านของผมนะ มันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> เชิบ มันจะเปียกหรือเปล่า น้ำมันจะมาถึงไหม น้ำบ่อนั้นอะ หนึ่ง สอง สาม น่าจะถึงนะ สี่บล็อก ลองดู แล้วก็มีรังไก่ ไม่เปียก ผมเอาถังน้ำไว้ไหนแล้ว โอเค ของใช้นั้นเลยอ่ะ เฮ้ยมันก็โตนี่ เออเออโตละโตละ อืม เชิบเชิบเรียบร้อยจ้า โอเค โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ คือคลิปนี้ก็แค่เข้ามาเล่นดูสักนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ถ้า น้องๆคนไหนนะอยากจะดูคลิปที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยก็ จะพูดยังไงดี <laughs> ถ้าอยากจะดูคลิปที่มันมีสาระหน่อยนะครับ ก็ ก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีหรอกสาระในคลิปนี้นะครับ ทุกคลิปก็แทบจะไม่มีสาระอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็เช่นกันเนาะ คือแค่เข้ามาเล่นเกมเฉยๆนะครับ แล้วก็ อัดวิดีโอไปด้วยนะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยว ผมขอตัว ไปทำธุระก่อนเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ